เอ็นดูน้องเกลตั้งใจเป่าฟูฟูให้หายร้อนก่อนป้อนพี่กัปตันแถมยิ้มหวานธุรกิจให้อีกเพราะความสนิทสนมเจอกันบ่อยมีโมเมนต์เล่นด้วยกันน่ารักทำเอาหนุ่มมาเทกัปตันชลธรคงยิ่งยงที่เป็นแฟนของน้าพลอยเพื่อนสนิทของสาวชมพู่อารยาได้กลายเป็นพี่ชายคนโตของฝาแฝดซุปตาสายฟ้าพายุแถมตอนนี้พี่กัปตันก็ยังหลงน้องสาวคนเล็กน้องเอบิเกลหนักมากล่าสุดได้มีโมเมนต์ที่น้าพลอยแม่ชมและกัปตันชวนกันไปทานอาหารนอกบ้านงานนี้น้องเกลก็ไปด้วยและก็ได้มีโมเมนต์น่ารักน่ารักที่น้องเกลกำลังตั้งใจเป่าฟูฟูให้อาหารหายร้อนก่อนจะป้อนพี่กัปตันโอ้ยโมเมนต์นี้น่ารักเอ็นดูไม่ไหวเป่ายังไงก็ไม่หายร้อนสักทีจนป้าเจี๊ยบก็ยังบอกว่าเป่าอีกโอ้ยน้องเกลดูแลดีเอาใจเก่งขนาดนี้แถมยังส่งยิ้มหวานน่ารักที่สุด
โอ้ยร้อน ร้อน
เป่าอีก เยอะ
มันยังร้อนอยู่เลย
ๆเป่าเยอะ
ร้อน ร้อนไหม
ๆแล้วก็อะไรนะ
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะขอบคุณค่ะ